ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มจ้ะพี่น้องจ๋าขอว่าพากันบ่ได้กินข้าวแลงเนาะค่ะกับอ้ายชัยเวง
ก็
นอนท้องฮ้องจอกๆอยู่ อ้ายชัยเวงก็เลยชวนว่ามีเครื่องตำบักหุ่งอยู่ในตู้เย็นอยู่บ่ ตำกินส้มจวดๆก่อนนอนแหน่นะพะนะ ก็เลยไปค้นไปไง่ตู้เย็นเบิ่ง มีหมากหัวหอยเชอรี่หน่วยบักใหญ่อยู่ในตู้เนาะค่ะ ก็สิเอามาลวกมาหั่น แล้วก็มีผ้าขี้ริ้วอยู่ประมาณ 2-3 ขีดนี่แหละหญิง สิเอามาลวกมาตำซั่วใส่ข้าวปุ้นนี่แหละจ้า มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำกันเลยพี่น้อง ตำพริกนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว สูตรซุมฉันสิบ่ใส่กระเทียมเด้อหญิง ฉันว่าตำใส่กระเทียมรู้สึกว่าตำบักหุ่งมันสิเดิม มันสิบูดเร็วแหม ใส่มะเขือเทศ มะกอกนะคะ มะกอกเป็นมะกอกเอามาแต่บ้าน จะใส่ลงไปเลยสองหน่วยจุกๆนะคะ น้ำปลาร้าที่เฮาใส่มื้อนี้ก็จะคือเก่า จะเป็นน้ำปลาร้าของครูนงเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า มื้อนี้ตำเป็นข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็มีลวกผักกันจอง ลวกหอยเชอรี่ ลวกสะไบนางจ้า ยวกๆไปเลย สีสันเป็นตาแซ่บบ่หญิงเอ้ย ยวกแฮงก็บ่ได้จ้า มันดึกแล้วเนาะค่ะ ก็ยวกๆโคเลโคเล เพราะมันคือซื่อๆนี่แหละหญิง สีสันหน้าตาผ่านบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาจวดๆนำกันจ้า ก็ขอว่าอ้ายชัยเวงอยากกินส้มตอนดึกเนาะค่ะ ลาวก็เลยให้ฉันตำให้ ฉันก็คิดอยู่หินๆอยู่เด้หญิงว่าลาวสิอยากกินนำฉันบ่ ฉันก็รอลาวชวน ลาวก็รอฉันชวนอยู่ เอาไปเอามาก็เลยตกลงปลงใจกันว่ากินตำข้าวปุ้นเนาะจ้า มื้อนี้ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทใส่ผ้าถาดแบบนี้เลยจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินตำข้าวปุ้นแบบโพดโพหมากโมหมากแตงนำซุมฉัน ผ้าถาดใหญ่ๆแบบนี้กินกันสองคน มาทายกันเบิ่งว่าสิพากันกินหมดบ่จ้า เส้นข้าวปุ้นที่ตำมื้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮานี่แหละเด้อหญิง เป็นเส้นแห้งเนาะค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลย อยากกินตอนใดดึกดื่นเที่ยงคืนคือซุมฉันในตอนนี้ ก็เอามาต้มมาลวกกินได้เลยค่ะ ลวก 7 ถึง 8 นาทีก็ได้เส้นเหนียวนุ่มเด้งแบบนี้เลยค่ะ เอาไปตำแล้วก็สิบ่ขาดคือเส้นสดเด้จ้ะหญิง แป้งจะเหนียวนะคะ เส้นสินุ่มจ้ะ เอาไปลวกก็บ่อืดแป้งบ่อืดน้ำ ตำออกมาแล้วก็ได้น้ำจวงลวงแบบนี้เลยพี่น้อง สำหรับลูกค้าคนใดสนใจอยากสั่งซื้อเส้นข้าวปุ้นแห้งของเฮาไปลองชิมเนาะค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 4 ห่อแถม 1 ห่อ ซื้อ 8 ห่อแถม 2 ห่อ ซื้อครบ 300 แถมอีก 3 ห่อ แล้วก็จัดส่งฟรีจ้ะ โปรที่คุ้มที่สุดจะเป็นโปร 500 เด้อจ้ะทุกคน แถมอีก 5 ห่อนะคะ แต่ขอโทษขออภัย บ่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะ มีแต่แบบโอนอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บสมกับตั้งใจอยากกินอีหลีจ้า ผ้าถาดนี่สองคนซุมฉันพากันกินหมดอยู่เด้อ
กินกับมะเขือม่วงหญิงเอ้ย ฉันอยากให้ได้ยินเสียงฉันกัดมะเขือหาว่าโครบกรอบจ้ะทุกคน มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
กะโดนเติบแล้วเด้อค่ะ ที่บ่ได้พากันกินดึกกินดื่นแบบนี้ เพราะว่าฉันชวนลาวกินเทื่อใดลาวก็บ่ได้กินจักเทื่อ พากันกินแต่หัวแลง กินกับข้าว กินกับแนวอยากแนวกิน ข้าวนุ่งข้าวเหนียวไปแล้วก็แล้วเนาะค่ะ บ่ได้คิดว่าอยากชวนกันมากินตำส้มดึกๆแบบนี้ หล่อนๆแบบนี้เลยหั้นนะ อันที่ตำมื้อนี้ก็ตั้งใจตำกินส้มกะด้อกะเดี้ยอีหลีนี่แหละหญิงเอ้ย บ่มีแนวกับแนวแกล้มอีหยัง งวกหน้างวกหลังไปเห็นแคบหมูนั่นแหละ เหลือถุงน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ไปเที่ยวมื้อพู้นแหละจ้ะ ก็เลยเอามาโฮยกินใส่ตำบักหุ่งค่ะว่า โอ้ย นัวเข้าไปเต๊ะกว่าเก่าบัดทีนี้หญิงเอ้ย มาเด้อ มาหยวมตำบักหุ่งนำฉันตอน 4 ทุ่ม มาแซ่บๆนำกันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิหาว่าบ่ฮ้อง อย่าลืมเด้อค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดนะคะ สนใจสั่งซื้อเส้นขนมจีนอบแห้ง ก็ทักข้อความเพจหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นยาวไปยาวไป อา สิฮอดสิ้นปีพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวซื้อไปกักตุนไว้เด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ ขอตัวลาไปก่อน เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย หมดหรือบ่หมดก็ได้ พากันหยวมกับอ้ายชัยเหวงจนเกลี้ยงพระธาตุเนาะค่ะ ไปแล้วหญิง ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเด้อค่ะ